สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายพรก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเมืองไทยเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็กำลังจะเดินไปรับกระเป๋าที่สายพานที่ 5 นะคะ เพราะวันนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่พี่น้อง ผู้โดยสารก็ไม่เต็มลำนะคะ วันนี้ผู้โดยสารก็นั่งแบบสบายๆ 2 คนนั่ง 3 เบาะ สบายค่ะ เราก็ใช้บริการการบินไทยนะคะ จากสต็อกโฮล์มมา ถึงกรุงเทพมหานครพี่น้อง ใช้เวลาเดินทาง 12 ชั่วโมงค่ะวันนี้ เพราะว่าคือเขาอ้อมอะพี่น้อง เขาว่ายังไงอะ คือทางแถวอิหร่านเขาปิดน่านฟ้าใช่ไหม ก็เลยก็ต้องเลี่ยงไปอีก ไม่ผ่านอิหร่าน มันก็เลยทำให้มาช้า 1 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง เนี่ยเราก็จะเดินทางไปรับกระเป๋ากันค่ะ กระเป๋ามาแล้วค่ะ แต่ของยายพรยังไม่มารอไปก่อนแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ย สะดวกสบายพี่น้อง ผ่านตม.เข้ามา คนก็บ่หลาย ปกติเนาะ คันเครื่องลงหลายๆลำพร้อมกันนะ ตม.มันก็สิยาวเหยียดเป็นแถวยาวเลยจ้ะ แต่เผอิญวันนี้ก็คนไม่เยอะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยสบายๆ ก็ไม่ต้องรองาน เราก็มารับกระเป๋ากันนะคะ เดี๋ยวรับกระเป๋าเสร็จเราก็จะไปหาแท็กซี่กันค่ะพี่น้อง ได้กระเป๋าครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปหารถแท็กซี่พี่น้อง บ่นั่ง ตอนแรกว่าสินั่งแอร์พอร์ตลิงก์เมือพี่น้อง เพราะว่าพวกยายพรพักอยู่แถวสุขุมวิทซอย 20 เนาะจ้ะ คันนั่งแอร์พอร์ตลิงก์ก็ไปลงพหลโยธิน แล้วก็ต่อจากสถานีพหลโยธินไปลงสุขุมวิทอโศกค่ะพี่น้อง ไปลงสถานีอโศกแล้วก็เดินเข้าซอยนิดหน่อย ก็ไม่ไกลค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชายเขาเหนื่อย เขาร้อน เขากลัวแบบว่าเดินไปแล้วก็เหนื่อย ยายพรก็โอเค งั้นก็เราก็ไปหาแท็กซี่กันค่ะ เดินลงไปแท็กซี่นะคะ แท็กซี่อยู่ชั้น 1 ค่ะ เราจะไปนั่งแท็กซี่ไปสุขุมวิทกันค่ะ ค่ะ คนไม่เยอะพี่น้องเห็นบ่ คนบ่หลายพี่น้อง ก็เลยสะดวกสบาย กลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มทัวร์นะคะ เขาไปทัวร์กัน เนี่ย ไปเที่ยวสต็อกโฮล์ม ไปเป็นกลุ่มทัวร์ เป็นกลุ่มกัน ถ้ายายพรยังอยู่กรุงเทพก็คงจะไปอย่างนี้แหละ <laughs> เก็บเงินสิ้นเดือน สิ้นปีได้โบนัสก็ไปเที่ยวกัน ไปกับทัวร์สะดวกสบายเนาะพี่น้อง ชอบไปเหมือนกันนะสมัยก่อน
โอ้ มาถึงห้องแล้วค่ะ เบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง เราพักอยู่ชั้น 33 ค่ะ ห้องเขาก็แต่ว่าก็เก่านะ แต่ว่าก็สวยอยู่พี่น้อง อันนี้เครื่องชากาแฟ อันนี้ <laughs> ไฟ แล้วก็โอ้ยมีดอกไม้ให้ด้วยยังกับมาฮันนีมูนเลย เป็นโรงแรมเก่าอยู่พี่น้องแต่ว่ากะโอเคอยู่แต่เขาเจ้าสี renovate ใหม่ พวนแล้วเห็นรถไฟฟ้าพร้อมค่ะ เห็นรถไฟฟ้าด้วยนะคะ เห็น เอ็มโพเรียมฮอลิเดย์อิน สระว่ายน้ำโรงแรมนั่น เอาคอนโดตัวหนึ่งมาเป็นโรงแรม อันนี้อพาร์ตเมนต์พี่น้องไอ้พ่อนก็เฮ็ดงานอยู่นี่ละ ตึกนี่เคยเฮ็ดบ่นอเป็นแม่บ้านนะตะกี้ นี่เขามีผลไม้ให้เราด้วยนะ มีแก้วมังกร แอปเปิ้ลส้ม กล้วย โอ้ยอันเนี้ยอยู่ฝุ่นแพงมาสั่นโอ้ยดอกไม้สวยมาก แล้วก็ที่นี่ที่มาพักที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง ชอบตู้เย็น <laughs> ตู้เย็นมันใหญ่ ใหญ่มาก เราจุของได้ เพราะเรามีของแบบแช่แข็งมาไงก่อนที่เราจะไปกลับบ้านที่ต่างจังหวัด เราก็จะได้แช่ตู้เย็น และนี่ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ ตู้เสื้อผ้าพี่น้อง ก็จะมีรองเท้าให้ มี เสื้อคลุมให้ แล้วก็ นี่ก็จะมีตู้เซฟนะคะ มีที่แขวนเสื้อ อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจ้า ห้องน้ำก็ จะมี ทุกอย่างเลยค่ะ มีหมวกใส่ผม มีแปรงสีฟัน สบู่อาบน้ำทิชชู่นู่นนี่นั่นอ่างอาบน้ำจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ ก็โอเคอยู่นะ คืนละ 2,000บ่ยายพรจำบ่ได้ 2,000กว่าแต่มันก็เป็นโรงแรมเก่าอ่ะพี่น้อง แต่ห้องมันโอเค ห้องมันกว้าง คืนละ2,000หรือ2,000คืนละ2,000บ่พี่น้องเด้อ ยายพรจำบ่ได้หรือพันกว่าประมาณนี้ล่ะค่ะ โอเค ห้องกว้าง standard ค่ะ So เอ้า โอ้ห้องนี้ใหญ่ คราวที่แล้วเรามามันไม่ได้มีโซฟาอย่างนี้เนาะ นี่จ้ะ โอ้ยดอกไม้สวยมาก ดูซิดอกไม้สดนะเนี่ย โอ้ยเขามีดอกไม้สดให้เราด้วยค่ะ สวยพี่น้องจ๊ะ สวยเลย พี่น้องเอ้ย บอกว่าสุขุมวิทซอยไหนยายพรฮู้หมด เข้าทุกซอกซอย ซอย20ซอย20พี่นิดตัวน้อเราเฮ็ดงานกับสถานทูตไอ ทูตของอันนั้นแหมท่านทูตของอันฮังการีอยู่ในซอยนี่แหละ โอ้ย นี่คอนโดนะคะ ให้ เช่าคอนโดพวกที่เพิ่นมาเฮ็ดงานในเมืองไทยพวกฝรั่ง ครอบครัวเขาเจ้ามาทำงานในเมืองไทยเขาเจ้าสิเช่าคอนโดจังซี่ ยายพรก็เฮ็ดงานอยู่นี่จังซี่ล่ะตะกี้ เจ้านายเขาก็จะมีห้องแม่บ้านให้นะ จะพี่น้องจ้ะ สวยๆวิวกรุงเทพมหานคร อันนี้คือผลไม้โรงแรมจัดให้เด้อพี่น้อง นี่ มีส้ม มีแก้วมังกร มีกล้วย ไข่ แล้วก็แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนี่แข็งแข็งคือแข็งเด้ง <laughs> ว่ามันพลาสติกแหมกรอบบ่เนาะ นี่แก้วมังกร ที่ทอดอยู่พุ่นเนาะลูกละ100กว่าบาท ห้องใหญ่ใหญ่พี่น้องโอ้ยคืนละ2,000กว่าบาท เพราะมันเป็นโรงแรมเก่าเนาะ แต่มันก็ห้องโอเค ห้องพรีเมียร์ค่ะ เอาละเราเปลี่ยนเสื้อผ้า เอาของใส่ตู้เย็นก่อนจ้ะ มากหลายตู้เย็นใหญ่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บของที่เราแช่แข็งมากเข้าตู้เย็นก่อนจ้ะ